สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี ขอประชาสัมพันธ์ Fiscal Guidebook คู่มือด้านการเงินการคลัง สี่จุดศูนย์ จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย และระเบียบด้านการเงินการคลังภาครัฐ เนื้อหาของคู่มือประกอบด้วย พระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงินการจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการบริหารงานของส่วนราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงานและการประชุมระหว่างประเทศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม เนื้อหาในคู่มือประกอบด้วย การสรุปสาระเนื้อหาของกฎหมายระเบียบ โดยสามารถดาวน์โหลดกฎหมายระเบียบหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้อง แบบฟอร์มเอกสารต่างๆ และช่องทางการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ รวมถึงมีโปรแกรมช่วยในการคำนวณประมาณการค่าใช้จ่าย และตรวจสอบค่าใช้จ่าย โดยสามารถเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช แอล บี อาร์ หัวข้อคู่มือด้านการเงินการคลัง สี่จุดศูนย์ Fiscal Guidebook หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี